ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
เปา กิ่งกาญจน์ เผยชีวิตครอบครัวเบบอน เหตุโอนช่วย 500 จากประเด็นร้อนของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา กลายเป็นดราม่ากับเรื่องของการแบ่งผลประโยชน์ให้กับเก้าเกิกพล ผู้ที่มาร่วมร้องเพลง เลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว จนข่าวดังใหญ่โต อีกทั้งเรื่องของนักร้องสาวในค่ายอย่างเปา กิ่งกาญจน์ที่ไม่ได้เซ็นสัญญาพร้อมกับลาออกจากค่ายเพื่อมารับงานเอง โดยสาวเปานั้นให้เหตุผลว่าหลังจากที่ได้เข้ามาอยู่ในค่ายได้หมดถ้าสดชื่นนั้น ค่ายไม่ค่อยป้อนงานให้ทำให้ไม่เพียงพอต่อการใช้จ่ายนั่นเองค่ะ ล่าสุดผู้สื่อข่าวสดออนไลน์ได้เปิดใจน้องเปา กิ่งกาญจน์ที่บ้านพักในเขตเทศบาลเมืองพัทลุง โดยพบว่าน้องเปามีอาการไม่สบายจากการพักผ่อนน้อย เพราะก่อนหน้านี้เครียด หลังจากเจอดราม่าใน Facebook พอไม่อยู่กับค่ายได้หมดถ้าสดชื่น จนเจอทัวร์ลงแบบรัวๆน้องเปา กิ่งกาญจน์เปิดใจว่าช่วงนี้รู้สึกดีขึ้นบ้างแล้ว แฟนคลับใน Facebook เข้ามาให้กำลังใจกันเยอะ จนมีกำลังใจที่จะเดินหน้าทำงาน พร้อมกับเรียนหนังสือควบคู่กันไป ซึ่งหลังจากที่ตนออกมาจากค่ายของพี่เจนนี่มาเป็นคนแรก จากนั้นก็มีเพ็ญนภาเมงรัก ชิตานุพงษ์ใจดี อั๋นปริตา และล่าสุดน้องเบบอน ซึ่งทั้ง4คนก็ลาออกจากค่าย ต่างมีเหตุผลเดียวกันเหมือนกับตัวเอง โดยเฉพาะเบบอน ซึ่งบ้านอยู่จังหวัดสระแก้ว และกำลังเรียนหนังสือครอบครัวก็ไม่ได้มีเงินฐานะดีมาก น้องทำงานเป็นนักร้อง เพื่อส่งตนเองเรียนเช่นกัน นอกจากนี้สาวเปา กิ่งกาญจน์ยังได้เผยอีกว่า ช่วงนี้บ้านของน้องเบบอนน้ำท่วม จึงช่วยเหลือเงินเล็กๆน้อยๆไปให้ พร้อมกับหางานให้น้อยเพื่อเป็นรายได้ ไม่ว่าจะเป็นงานไลฟ์สดรีวิว โฆษณาขายสินค้า รับจ้างถ่ายแบบ ถ่ายมิวสิกวิดีโอ ที่คอยช่วยเหลือแบ่งเบาน้องเขา